สวัสสวัสดีครับทุกคนมื้อนี้กะบ่ทันได้ฮอดบุรีรัมย์เลยครับพวกง่วงครับจอดมาอีกแล้วครับมึงมึงตู้เย็นจังครับว่ามีอหย่างแน่ อันนี้เป็นทุเรียนนะครับ อันนั้นเป็นต้มกับลาบเลือดไปฝากอียายกับอีตานะครับ
อันใดฝากยาย
อันนี้ ทุเรียนเนี่ยไปฝากอียายนะครับ ทุกคนนี่กลับไปแม่ก็จะพาหลานกลับบ้านนะหลานยังไม่อยากกลับบ้านเลย อันนายอยากไปขึ้นทุเรียนกับพ่อโตไหมแต่แม่อะไม่ยอมไหม
ก็ก็แม่ก็ไปเฮ็ดน้ำพริกขายไง
แม่ก็ไปเฮ็ดคนเดียวว่ะหลานจะไปกับพ่อเนาะ
บ่ได้ดอกไผสิอยู่กับแม่ล่ะ
แม่ก็อยู่คนเดียว
บ่ได้ดอก
อันนี้แม่ติดหลานนะบ่แม่นหลานติดแม่นะ ก็หลานอยากไปกับพ่อเนี่ย
ไปอยู่กับแม่ไผจะอยู่กับแม่เนาะหล่าบ่ฮักแม่ติ
อยากก็หักแม่อยู่แต่หลานอยากไปกับพ่อ หลานจะบอกอีหยังให้ทุกคนฟังนะ เมื่อคืนเนี่ยที่ไปนอนโรงแรมน่ะนะอยู่โรงแรมเนาะเขาก็มี เขาก็มีขนมน้ำเต็มไปเบิด ขนมกระสามสี่ห่อเนาะ น้ำแฟนตาน้ำโอยคิดก็มีเบิดบัดนี้เนาะพวกมาดึกๆแม่ทุกคนพวกกระโทรบอกแม่เนาะแม่ก็เตรียมเก็บของนั่นตัว ทุกคนหูบอกว่าแม่เก็บอีหยังแม่ อันขนมขนมเพิ่นเก็บใส่กระเป๋าเบิดทุกคน น้ำน้ำก็เก็บใส่กระเป๋าเบิดอรดเพิ่นจะคิดว่าทางอันโรงแรมให้ฟรีน่ะนะที่ไหนได้พอไปเช็คอินปุ๊บเขาก็เข้ามาตรวจห้องเนาะ โอ้ยเงินมาจำร้อยหนึ่งบ่พอจับ
คุณ
บ่พอค่าขนมกับน้ำน่ะนะตาอยากหัวคักครับทุกคนจะคิดว่าเขาให้ฟรีเนาะ เพิ่นก็ขนใส่กระเป๋าว่าสั่นปัจจุบันเขาคิดเงินตั้งว่าร้อยกว่าบาทครับได้เพิ่มเงินครับ เป็นตาอยากหัวครับมาบอกให้พวกฟังหัวว่าสั่นครับ คิดว่าย้ำใดล่ะก็อยากหัวแม่ทุกคนล่ะก็เลยมาบอกให้ทุกคนฟังครับ อันเพิ่นบ่เคยนอนโรงแรมนั่นแม่ทุกคนจะพากันอยากหัวเด้อนั่นล่ะ สมซื่อเขาว่าบ้านนอกคักเนาะ
บักหลาก็บอกให้เพิ่นฟังแต่อยากหัว เอ้าเป็นหยัง
นั้นก็ต้องมอบอำนาจให้ผู้อื่นไปกระทำการแทนนะคะ แต่ในบางกรณีที่ผู้เสียหายซึ่งเป็นหญิงมีสามีทำร้ายตายหรือบาดเจ็บจนไม่สามารถจัดการเองได้ถือ
อีกบ่ไกลก็ฮอดบ้านแล้วครับประมาณบ่ายๆแล้วครับทุกคน
คนที่มีอำนาจ แทนดังที่และมาตราหกค่ะ
กลับมาทักทายทุกคนแค่นี้แหละครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
ซึ่งผู้เสียหายหรือผู้มีอำนาจแทนผู้เสียหาย
สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ